โอเคครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมารู้จักและแนะนำลานกางเต็นท์ประจวบคีรีแคมป์ก่อนนะครับมันเป็นลานกางเต็นท์ที่ค่อนข้างจะอินดี้เลยเขาไม่ได้เปิดเป็นลานกางเต็นท์แบบเป็นทางการนะครับอ่ะมาดูบริเวณรอบๆของประจวบคีรีแคมป์ก่อนนะฮะผมมาช่วงฤดูร้อนนะครับ ข้างหน้าเนี่ย จะเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะครับจะเห็นภูเขาอ่ะเนี่ยเขา300ยอดเนี่ยเรียงรายกันเลยคือถ้าข้ามเขาไปเนี่ยก็คือทะเลแล้วครับนะมีบ่อปลาชิวเลยที่นี่ก็ตกปลาได้นะครับแต่ก็จำกัดจำนวนนะเขาเรียกว่านะไม่ได้ให้ตกแบบได้เรื่อยๆนะครับตกได้เอามาแค่พอกินนะฮะไม่ให้เอาออก
เอาความตั้งใจจริงอะไม่ได้ตั้งใจจะทำลานกางเต็นท์หรอกเพราะว่าเราอะชอบกางเต็นท์ แล้วเรารู้สึกว่าโอเคที่ตรงเนี้ยมันสวยเหมือนเราเปิดบ้านอะเหมือนเปิดบ้านให้คนมากางมากกว่า นั่นคือเหตุผลที่เราไม่ได้ทำเต็มรูปแบบแบบโอ้โหลานกางเต็นท์เอกชนที่แบบมีนู่นนี่นั่นให้เช่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยรับน้อยรับจองล่วงหน้าเท่านั้นเพราะว่าเราไม่ได้รับ walk in เพราะไม่อยากให้มันหนาแน่นมากๆอยากให้คนที่มาที่ได้ธรรมชาติจริงๆเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นการเดินทางกลับมาอีกทริปหนึ่งเป็นทริปที่ผมได้สัญญาใจกับพี่คนหนึ่งเอาไว้ที่ผมรู้จักกันมานานมากแล้วตั้งแต่ผมทำกลุ่มจุดกางเต็นท์ขึ้นมาใหม่ๆแต่เพิ่งจะได้เจอหน้ากันเมื่อปลายปีที่แล้วเป็นครั้งแรก และผมสัญญาไว้ว่าหากผมมีเวลาว่างเมื่อไหร่จะไปเยี่ยมพี่เขาถึงบ้าน ครับผมกำลังเดินทางไปที่ประจวบคีรีขันธ์และปลายทางก็คือประจวบคีรีแคมป์บ้านของพี่คนนั้นนั่นเอง สวัสดีเพื่อนๆครับโอ้โหนะครับเปิดคลิปมานี่ครับลมโกกหัวผมนะปิวเลย อ่ะต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประจวบคีรีแคมป์นะครับอยู่ที่ปรานบุรี300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยแหละนี่ฮะผมก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะเต็นท์ผม ฤดูร้อนครับก็ใช้เต็นท์ประมาณนี้ครับที่มันมีเขาเรียกว่านะเปิดรับลมได้ รอบด้านนะฮะจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปแล้วผมก็เลือกกางอยู่ใต้ร่มไม้ด้วยนะกลัว <laughs> วันนี้ฝนจะตกกลัว แล้วเต็นท์ผมอ่ะเขาเรียกว่านะอายุการใช้งานมันเสื่อมแล้วมันไม่กันน้ำละ โอเคครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมารู้จักและแนะนำลานกางเต็นท์ประจวบคีรีแคมป์ก่อนนะครับมันเป็นลานกางเต็นท์ที่ค่อนข้างจะอินดี้เลยเขาไม่ได้เปิดเป็นลานกางเต็นท์แบบเป็นทางการนะครับแต่ก็เปิดรับเพื่อนๆที่จะมากางเต็นท์นะครับแต่ขออย่างเดียวเพียงแต่ว่าต้องจองหรือโทรจองที่เพจประจวบคีรีแคมป์ก่อนนะ มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับว่าที่นี่มันมีเสน่ห์อย่างไร นี่ครับทำเลที่ผมกางเต็นท์ก็อยู่ตรงนี้แหละครับนะ นี่นะดูเต็นท์ครับ เปิดโล่งรอบทิศทาง เป็นของคาราน่ารุ่นแรนเจอร์นะครับตรงนี้ แต่ว่า ตอนนี้ก็จะไม่มีขายแล้วครับเพราะว่ามันหมดสต็อกไปละเขาไม่ได้ทำเพิ่มขึ้นละ อ่ะมาดูบริเวณรอบๆของประจวบคีรีแคมป์ก่อนนะฮะตอนที่ผมถ่ายนี้ก็ประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับเกือบ4 โมงเย็นละผมมาช่วงฤดูร้อนนะครับช่วงประมาณวันที่20 เมษายน ข้างหน้าเนี่ย จะเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะครับ เนี่ยนะ คือจะเห็นภูเขาอะ เนี่ยเขา300ยอดเนี่ยน่าจะใช่นะ ผมก็เห็นภูเขาแล้วกันเนาะเนี่ยเรียงรายกันเลยคือถ้าข้ามเขาไปเนี่ยก็คือทะเลแล้วครับ เนี่ยข้างหน้านี้ก็จะมีบ่อปลาแต่ก่อนอะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับตรงนี้ เนี่ยนะ มีบ่อปลาชิวเลย นี่ ที่นี่ก็ตกปลาได้นะครับแต่ก็จำกัดจำนวนนะไม่ได้ให้ตกแบบเขาเรียกว่านะไม่ได้ให้ตกแบบได้เรื่อยๆนะครับตกได้เอามาแค่พอกินนะฮะไม่ให้เอาออก จะล้อมรอบด้วยเขาเรียกว่านะบ่อน้ำแล้วกัน คือเป็นบ่อกุ้งเก่านั่นแหละ ตรงนี้ ก็จะมีพ็อปมีอะไร ตกแต่งให้มันดูแบบเขาเรียกว่านะดูเข้ากับบรรยากาศนะฮะนี่ก็เป็นเต็นท์ตัวนี้ครับกางไว้นานมากแล้วครับ เป็นของพี่ป๋องกำพลทองพับนะครับพี่ป๋องเดอะช็อคนี่แหละ นี่ กางทิ้งไว้ครับ นานละ เห็นเจ้าของบอกว่าพี่ป๋องไม่ยอมมาเก็บสักที ก็เลยให้มันเป็นเขาเรียกว่า <laughs> อนุสรณ์สถานไปตรงนี้แต่ก็ดูวิวนะฮะ จุดเด่นของที่นี่ครับคือวิวภูเขาเนี่ยแหละ กับบ่อน้ำฮะที่มันตัดกัน แล้วมันดูลงตัวครับ เนี่ย โอ้แต่ถ้ามาช่วงฤดูหนาวนะหรือช่วงฤดูฝนนะผมว่าที่เนี่ยสวยงามมากเลย แต่ตอนนี้ลมแม่งก็พัดแรงอยู่ครับเขาบอกว่าที่เนี่ยลมแรงตลอดทั้งวันเลยคือทุกวันนะ ไปดูบรรยากาศเต็นท์ผมก่อน คือถ้าใคร มาช่วงประมาณบ่ายๆนะครับบ่ายสองไปแล้วเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่เหมาะที่สุดละเพราะอะไรได้เงาของต้นไม้ต้นนี้ เห็นไหม ลมเงาแล้วดูดีความไหวดีเห็นไหมลม โอ้โหอย่างสวยอ่ะนี่ก็คือที่ทำการ <laughs> มันก็คือบ้านของผู้ดูแลนะครับพี่บ๊อบบี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นอ่างน้ำไหม ตรงนี้ นี่ ก็มีปลั๊กไฟให้นะฮะตรงนี้ ผมเห็นอยู่แค่หนึ่งจุดนะอ๋อตรงนี้มีอีกไหมผมเจอแล้วนะครับปลั๊กไฟนะฮะก็จะมีให้ ปลั๊กไฟนะฮะนี่ ก็จะมีให้เกือบทุกเสาเลยนะฮะ จะมีเสามันจะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีกล่องปลั๊กไฟให้ โอเค ผมก็จอดรถครับวันนี้เรามาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายนะเจอกัน3คนสายมอไซค์ทั้งนั้นเลยนี่สายมอไซค์ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นมีปลั๊กไฟอีกหนึ่งจุดตรงนี้ นี่ครับวันนี้เราเจอกันอย่างเขาเรียกว่าไม่ได้มิได้นัดหมายครับเจอครับนี่คุณเบียร์ครับ
คณะบ้าแคมป์และบ้าแคมป์ครับ
นี่คุณเบียร์บ้าแคมป์
ฝากติดตามเพจด้วยครับ
<laughs> โอเคครับฝากติดตามเพจคุณเบียร์ด้วยนะคร
บ่อยัเจอกันไม่ได้นัดหมาย
บ เราก็เจอกันบ่อยเหมือนกันนะ
สามสี่รอบแล้ว
3-4 รอบแล้ว นี่อ่ะนี่ครับก็เจอพี่ที่มาจาก
อ่า
ฉะเชิงเทรา
นี่ครับ
อ๋อพี่คิด
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
นี่นะครับ
ประกาศครับแปดริ้ว
แปดริ้วประกาศ
ครับผมชนอิสระครับ
อ๋ออิสระ
ชนใช้อิสระครับ
โอเค
ครับที่ได้มากางเต็นท์ที่นี่
ครับ ยินดีครับยินดีครับที่ได้เจอครับนี่
พี่น่ารักมากเลยฮะเจ้าของ
เจ้าของครับพี่บ๊อบบี้ครับสวัสดีครับนี่เลย อ่ะอยากจะสอบถามค่าอัตราค่าบริการกันครับ
ที่นี่ผมก็คิดเป็นคนครับคนละ250 ถ้า
ต่อคืน
ครับแล้วก็เด็กเด็กต่ำกว่า7 ขวบฟรี7 ขวบขึ้นไป100เดียว
7 ขวบขึ้นไป 100ครับแล้วก็
ครับ
สัตว์เลี้ยงนำเข้ามาได้ไหมพี่
ได้ครับหมาแมวแต่ว่าต้องรบกวนให้ดูแลใกล้ชิดหน่อยอย่าให้ขับถ่ายในสนามหญ้าเพราะว่า คนที่เขามากางเต็นท์ต่อไปเนี่ยบางทีมันทำความสะอาดลำบากแต่ผมจะมีโซนให้เดินเล่นนะพาไปขับถ่ายมีครับมี
อืม อืมครับโอเคครับแล้ว
ครับ สัตว์เลี้ยงไม่เสียค่าบริการสัตว์เลี้ยงเข้าฟรีครับครับ
อ๋อไม่เสียค่าบริการใช่ไหมเออพี่ถามให้กับพวกจุดจอดนอนก่อนแล้วกันเออจุดจอดนอนมาได้ไหมพี่
โอเค โหเยอะมากปีเข้าปีที่3เนี่ยรถจอดนอนเยอะมากครับเข้ามาที่นี่ที่นี่สามารถจอดนอนริมน้ำได้เลยนะครับวิวก็คือวิวหลักล้าน
อ๋อ
ringside เลยครับ อยู่ด้านหน้าเลยไม่ต้องไปอยู่ด้านหลังไม่ต้องไปอยู่ลานจอดรถ
อืม อ๋ออ่าอ่าอ่า
ได้เลยก็ค่าบริการก็เหมือนกันครับคนละ250แต่ว่ารถประเภทที่เป็นมอเตอร์โฮมที่มีการเสียบชาร์จเนี่ยครับ
อ่าอ่า
ต้องติดต่อเราก่อน
อ่าต้องคุยกันก่อน
ใช่คือก่อนหน้านี้ผมก็จะเก็บแต่เก็บไม่แพงก็เก็บ200แต่จริงๆแล้วผมขาดทุนแหละ ตอนนี้ผมมีไอเดียใหม่ก็คืออย่างนี้
อ่าอ่า อ่าอ่า
หลังจากปีที่3เนี่ยมีรถจอดนอนเข้ามาเยอะมากคนที่เป็นมอเตอร์โฮมแล้วชาร์จเนี่ยผมจะมีกล่อง ก็คือให้เขาเสียบชาร์จแล้วก็มีมิเตอร์วัดเลยว่าเขาใช้ไฟไปเท่าไหร่คือใช้ตามจริงใช่
อ๋อ อ๋อก็
สมมุติว่ากี่หน่วยกี่หน่วยกี่หน่วยก็จ่ายเลยอย่างนี้
อ๋อครับ
ใช่
อ๋อ
ผมว่าก็จะ win-win เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบ ทำเป็นธุรกิจเอาความนี้กำไรเยอะอยู่แล้วเรารับน้อยด้วยครับ
อ่าอ่า ครับ
คนละวันละไม่เกิน8เต็นท์ครับที่นี่
อ้าวแล้วถ้าเป็นเต็นท์ทั่วไปใช้แอร์อะพี่เอาขนแอร์มา
ถ้าใช้แอร์ราคาเหมือนทั่วไปเลยครับแอร์เคลื่อนที่ต้องไม่เกิน 9,000 BTU คิดเพิ่ม200
เออ อ๋อคิดเพิ่มสองร้อยอ๋อโอเคก็อาหารก็ทำได้เนาะ
เหมือนทุกที่ครับเหมือนทุกที่ ได้ครับแต่ถ้าเป็นพวกเตาปิ้งย่างที่เป็นเตาถ่านก็ต้องรบกวนเอาอิฐที่เราเตรียมไว้อิฐมวลเบาไปรองนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวหญ้าเสียหาย
อืม อ่า อันนี้สอบถามแล้วกันพี่ อันนี้ผมกับพี่บ๊อบเนี่ยเจอกันมานานมากแล้ว
โอ้เป็น 10 ปีเป็น10 ปี
10 ปีแล้วตั้งแต่ผมทำกลุ่มจุดกางเต็นท์ใหม่ๆเลยแล้วพี่เขาก็เข้ามาชวนผมคุยตลอด
ใช่ใช่
เออ พี่ก็อันนี้ก็ต้องนิดนึงนะพี่ก็เป็นคนที่อยู่ในวงการนั่นแหละแต่ผมอยากรู้เลยพี่แบบมาสนใจการกางเต็นท์ได้ไงอ่ะ
ใช่ ผมเดินป่ามาก่อนตอนวัยรุ่นนะอายุ20กว่าแล้วมันหยุดไปหลังจากที่ผมตั้งบริษัททำบริษัทอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
มันก็เลยแบบ ห่างหายจากการอยู่กับธรรมชาติจนประมาณสัก10เนี่ย10กว่าปีนี่แหละที่ผ่านมาผมเพิ่งกลับมากางเต็นท์
ครับ อืม
แล้วก็กางเต็นท์ในยุคที่ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมายเหมือนกันเมื่อก่อนก็มีแค่สามเดินป่าคาราน่าอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็กางมาเรื่อยเลยเนี่ยจนมาเจอคุณสุทัศน์ได้รู้เห็นเพจนู่นนี่นั่นผมก็เห็นการเติบโตอะไรเงี้ยผมว่าเออ วงการแคมป์ก็เริ่มเติบโตแบบดีอ่ะ
อ๋ออ่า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 
ใช่ ทีแรกมันนี้ก่อนคือเอาความตั้งใจจริงอะไม่ได้ตั้งใจจะทำลานกางเต็นท์หรอกเพราะว่าเราอะชอบกางเต็นท์ แล้วเรารู้สึกว่าโอเคที่ตรงเนี้ยมันสวยเหมือนเราเปิดบ้านอะเหมือนเปิดบ้านให้คนมากางมากกว่า นั่นคือเหตุผลที่เราไม่ได้ทำเต็มรูปแบบแบบโอ้โหลานกางเต็นท์เอกชนที่แบบมีนู่นนี่นั่นให้เช่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยรับน้อยรับจองล่วงหน้าเท่านั้นเพราะว่าเราไม่ได้รับ walk in เพราะไม่อยากให้มันหนาแน่นมากๆอยากให้คนที่มาที่ได้ธรรมชาติจริงๆเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยสิ่งอำนวยความสะดวกผมก็ทำตามความจำเป็นห้องน้ำผู้หญิง4ห้องผู้หญิงชาย2ห้อง แล้วก็ ไม่มีอะไรให้เช่าเลยนะครับที่นี่บอกก่อนไม่มีอะไรขายน้ำของน้ำแข็งไม่มีให้เช่าด้วยแต่อุปกรณ์แคมป์เนี่ยมีทุกอย่างให้ยืมหมด ใครที่ขาดเหลืออะไรมาเนี่ยมาถึงลืมนู่นลืมนี่เพราะว่าเราเอาประสบการณ์เราอะ เวลาผมไปกางเต็นท์ผมชอบลืมนู่นลืมนี่อะแล้วมันหาไม่ได้ ผมก็เลยเอาอุปกรณ์แคมป์ที่ผมมีทั้งหมดเนี่ย มาที่นี่ย้ายจากกรุงเทพมาแล้วก็ใครขาดเหลืออะไรมาหยิบยืมได้เลย อยากให้เป็นที่เหมือนแบบเรามากางบ้านญาติอย่างนี้มากกว่า ที่นี่จะไม่มีลูกจ้าง ก็จะมี คนรดน้ำหญ้าก็ผมเองล้างห้องน้ำก็ผมเอง <laughs> คือทำเองหมดเลย คือโควิดอะผมแค่จะ หลบโควิดมาอยู่ ที่ฟาร์มกุ้งคุณพ่อที่อยู่ใกล้ๆกัน คิดแค่นั้นเอง จนกระทั่งแบบพอโควิดมันนานมากๆ จนแบบว่า คือไม่มี ทิศทางว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็เลยมีแนวคิดว่าโอเค ในเมื่อมีที่ตรงนี้อยู่แล้วก็ลองทำดู ว่าปรับปรุงให้มันบ้านนี้เป็นบ้านร้างนะครับ ก็ลองมาปรับปรุงดูเอาสั่งหญ้ามาปลูกมาดูแบบ ให้มันได้เป็นที่พักผ่อนของเรานั่นแหละ ดีถ้าพอเพื่อนมาเพื่อนโทรมาบอกว่าเฮ้ย หญ้าขึ้นหรือยังบอกขึ้นแล้วเขาก็มากัน5ครอบครัว มากางที่นี่เดือนหนึ่งนะครับ กาง3วันขยับทีว่าหญ้ามันจะเหลือง3วันขยับเป็นเก้าอี้ดนตรีเลยแล้วก็พอหลังโควิดมาเขาก็เริ่มโพสต์ พอโพสต์ไปเสร็จปุ๊บคนก็ถามมาเยอะขึ้นว่าที่นี่ที่ไหนผมก็เลยอ่ะเพื่อนโทรมาบอกว่าเฮ้ย จริงเหรอมึงจะเก็บไว้คนเดียวจริงเหรออะไรเงี้ยไม่ลองเปิดเป็นลานกางเต็นท์แต่ว่ารับไม่เยอะดูสิอะไรเงี้ยผมก็อ่ะก็ได้ก็เลยคิดชื่อประจวบคีรีแคมป์ขึ้นมานั่นเองนี่คือที่มาก็เหมือนเราได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยแหละจริงๆแล้วอะอะไรเงี้ยครับอันดับแรกก่อนแล้วก็คือเราไม่ได้คิดว่าที่เนี่ยมันจะเป็นธุรกิจ เราคิดว่าเราอยากจะเปิดบ้านให้คนมากางเต็นท์เฉยๆเราก็เลยไม่ค่อยหมายเท่าไหร่ว่าคนจะมามากน้อย ปีที่2คนเริ่มรู้จักบ้างเริ่มมียูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์มาอะไรอย่างเงี้ยจนปีที่3เนี่ยโอ้โห คือตอนนี้คนเยอะเลยอะถ้าวันหยุดเทศกาลต้องจองกันข้ามเดือนนะครับเพราะเรารับน้อยด้วยถ้าแนะนำว่าถ้ามาวันธรรมดาได้มาวันธรรมดาหรือถ้ามาวันหยุดยาวอย่างเงี้ยจองมาล่วงหน้า จะดีกว่าเพราะว่าพอเต็ม8เต็นท์ปุ๊บแล้วเนี่ยผมก็จะไม่รับแล้วเพราะว่าผมดูแลคนเดียว ครับไม่อยากให้มันแออัดด้วยครับอยากให้มันแบบ ทุกเต็นท์จะมี space ของตัวเองเด็กๆมีที่วิ่งเล่นผมมีว่าวให้เด็กๆเล่น มีกิจกรรมที่จะดึงให้เด็กออกจากโซเชียลอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นแนวคิดผมอันหนึ่งที่อยากจะแบบ เมื่อลูกค้ามาเขาจะเป็นมากกว่าลูกค้าแล้วเราก็จะเป็นมากกว่าคนที่เป็นเจ้าของร้าน เหมือนรู้จักกันและเป็นคนรู้จักแล้วก็มีมิตรภาพต่อกันต่อไปถ้าเกิดแวะเวียนมันมาเยี่ยมกันอีกเนี่ยผมก็จะดีใจมาก ใช่
โอเค
ไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรเลยครับที่นี่
นี่ห้องน้ำหญิง4ห้อง บรรยากาศห้องน้ำหญิงครับตรงนี้ นี่ เสร็จผมวันคืนนี้ ไม่ได้ ชวบ โอ้ห้องน้ำกว้างครับ อาบน้ำด้วย มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับตรงนี้ ว้าว ราวตากเสื้อก็มีนะ นี่เลย นี่ครับห้องน้ำชายฮะถือว่ากว้างอยู่นะ ถือว่ากว้างอยู่ ตรงนี้ครับก็ยังเห็นไหม มีอ่างล้างจานให้ใช้นะครับที่ร้านนี้ก็เขาเรียกว่าเข้าใจคนสายแคมป์ครับนะ อ่างล้างจานนี่ก็จะเป็นแบบมาตรฐานเลยครับ เป็นปูนฉาบ นี่ก็เป็นบรรยากาศและข้อมูลทั้งหมดนะครับของลานกางเต็นท์ประจวบคีรีแคมป์นะครับ โอเคผมลืมบอกไปนะครับสัญญาณมือถือที่นี่นะครับมีครบทุกค่ายเลยครับผมใช้ True 5G นะก็สัญญาณเต็มเปี้ยเลยครับแล้วก็พอเปิดใช้อินเทอร์เน็ตมันก็ขึ้น 5G ด้วยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะลงไปที่ชุมพรเดี๋ยวติดตามทริปกันนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ